เอาไปเอาเนี่ยเปียก มานั่งลงเลย เอาเนี่ยนั่งลง
กลับไปใกล้ๆเลย
กับพ่อหรอก
คุณผู้ชมครับ เพียงไม่นานหลังจากการไหว้ศาลตะปู ก็ได้มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น นั่นก็คือการที่วิญญาณของบรรพบุรุษหรือตามความเชื่อของหมู่บ้าน วิญญาณในที่นี้คือ วิญญาณของปู่ทองที่สิงสถิตอยู่ณศาลตาปู่แห่งนี้ ได้มาสิงร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง จากนั้นผู้หญิงคนนี้ก็กระโดดขึ้นไปนั่งบนแท่นในศาลและมีอาการที่ผิดแปลกออกไปจากคนเดิม ทั้งท่าทางการพูดและการสูบบุหรี่ จากคำบอกเล่าของชาวบ้าน ผู้หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่าป้าบัวพันธ์อายุ 59 ปี เป็นคนที่เรียบร้อย พูดน้อย ไม่ดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่ แต่ทันทีที่วิญญาณของศาลตะปูได้เข้าสิงก็เปลี่ยนไป ตามความเชื่อของชาวบ้าน เชื่อถือกันว่าการที่วิญญาณของศาลตะปูมาเข้าสิง ก็เพื่อที่จะบอกกล่าวและพูดคุย รวมไปถึงตักเตือนชาวบ้าน คุณผู้ชม ลองไปชมภาพบรรยากาศนี้พร้อม ๆ กันได้เลยครับ
โอ้ยมาเบิ่งที่จังหลายแท้
จำหมู่บ้านเนาะหลาย
ผู้นี้บ่ผู้อยู่นี่บ่
มันอยากยา ยาซ่องนี่
เขาจะมาแต่อื่น
เรียกว่าได้ยาซ่องเด้
โอ้
ผู้นี้วิทยาบ้าน
มีคนมาเลี้ยง
โอ้ยเป็นตาแซ่บ
ลูกบ้านข่อยฮอดบ่ทันได้กินพากันลงเมียบ้าน เราก็เทอ้อมคู่นี่พากันก่อก้อนข่อย ข่อยบ่ทันได้กินซ้ำว่าหยังบ่ทันจบกินที่จากข่อยจ่อย แม่นบ่
แขกทาง
อยากกะอยากโคตรอยากเกินดอกข่อยเป่าอยู่นี่เป็นปีเป็นเดือน
เฮ้ยเอาให้
แห้งบ่เอามาอีกข่อยบ่ทันอิ่มเอามา
ของกอก
ไปกันเด้อ
ไปถ่ายที่สานุราคนละไปขึ้นเครื่องบินไปซะบัดนี้ล่ะ คนเขาติดเครื่องบินไปแล้วก็ ไปแบบ
ก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมครับเราไปดูเรื่องของวิถีชีวิตเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อของชุมชนบ้านหลุงประดู่กันแล้วและตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณที่จุดเรียนรู้กระบวนการผลิตผ้าไหมทอมือย้อมสีธรรมชาติกันแล้วนะครับแต่ถ้าอยากจะรู้เรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับกระบวนการขั้นตอนต่างๆตามหามัคคุเทศก์ข้างในกันดีกว่าครับ ถึงแล้วครับศูนย์เรียนรู้กลุ่มผ้าไหมหลุงประดู่สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับนี่คือแขกรับเชิญพิเศษประจำรายการของเราในวันนี้ผู้ที่จะพาเราและก็รายการนะครับไปเยี่ยมชมจุดต่างๆกระบวนการผลิตผ้าไหมของหลุงประดู่จะเป็นอย่างไรวันนี้แขกรับเชิญของเราอยู่ตรงนี้แล้วครับแนะนำคุณผู้ชมได้รู้จักกับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เท่าไหร่ครับ
หมู่ที่11ครับผม
หมู่ที่11มีนามว่า
ผู้ใหญ่อนนท์ล้อมไทยสงฆ์นะครับผมสวัสดีครับผมครับ
ผู้ใหญ่อานนท์นะครับผู้ใหญ่อานนท์ครับตรงนี้คือจุดการเรียนรู้เขาจะแนะนำนักท่องเที่ยวยังไงบ้างครับ
คือเป็นศูนย์เรียนรู้ในส่วนของ แนะนำจุดท่องเที่ยวต่างๆของชุมชนหลุงประดู่ของเรา
ครับ
ครับตั้งแต่เริ่มจากการ เลี้ยงไหมนะครับการเลี้ยงไหมการ
ครับ
ฟอกย้อมจนเป็นผลิตภัณฑ์นะครับจนเป็นผลิตภัณฑ์เป็นผ้าเป็นครบวงจรนะครับครบวงจรเลยครับ
อ๋อ ครับ เรียกง่ายๆครับนอกจากที่จะมาซื้อผ้าไหมหลุงประดู่ที่ขึ้นชื่อแล้วเนี่ยยังจะได้ท่องเที่ยวด้วยเหรอครับ
ครับท่องเที่ยวตาม จุดต่างๆเป็น ที่ว่าเป็นบ้านโฮมสเตย์นะครับ
อ๋อมีอะไรบ้างครับ
ดูก็มีวิถีชีวิตของชุมชนของเรานะครับ
ครับวิถีชีวิตครับ
ครับวิถีชีวิตชุมชนของเราความเป็นอยู่ของพื้นบ้านครับของคนอีสานตอนล่างนะครับ
ครับ
ว่ามียังไงบ้างกิจกรรมอะไรบ้างในแต่ละฤดูกาลนะครับความเป็นอยู่ต่างๆครับเป็นแบบเรียบง่ายนะครับ
ครับ ก็คือว่าเรียกได้ว่ามาหลุงประดู่เนี่ยก็เท่ากับว่ามาเป็นคนในพื้นที่หลุงประดู่ด้วยเอาละครับ
ครับครับเหมือนกับคนในพื้นที่เลยครับ
ผ้าไหมเรื่องราวของผ้าไหมกันบ้างวันนี้ผู้ใหญ่อานนท์จะพาเราไปเยี่ยมชมกี่จุดครับ
ก็มีอยู่8จุดด้วยกันนะครับมี8จุด
มี8 จุดด้วยกันนะครับเริ่มจากตรงนี้เลย
ครับที่ศูนย์เรียนรู้เลยครับ
ศูนย์การเรียนรู้ เป็นจุดแรกเลยนะเอาครับมีอะไรบ้าง
ครับขออนุญาตเชิญข้างในเลยครับ
ด้านในเลยครับ
เชิญครับผม
โอ้โหบรรยากาศสวยมากเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ
ครับผม
คุณนภันธ์ยศกลางนะครับพัฒนากรอำเภอห้วยแถลงนะครับซึ่งเป็นที่ปรึกษา ในส่วนของบ้านท่องเที่ยวแล้วก็บ้านใหม่ของเรานะครับ
เป็นนักพัฒนาการอำเภอแล้วก็มา
ครับ ครับพนักงานอำเภอ
ดูแลให้ความรู้นักท่องเที่ยวด้วย
ครับครับ
ขออนุญาตไปใกล้ๆครับ
ค่ะ
จุดตรงนี้นะครับที่คุณพี่ดูแลอยู่เนี่ยคือให้ความรู้อะไรกับนักท่องเที่ยวหรือว่าดูแลชาวบ้านยังไงบ้างครับ
ค่ะในเรื่องของหมู่บ้านท่องเที่ยวเส้นทางสายไหมของลุงประดูเรานะคะก็จะมีในเรื่องของที่ส่งเสริมผลิตภัณฑ์นะคะให้เข้าสู่มาตรฐานและส่วนหนึ่งก็คือถ้านักท่องเที่ยวมานี้ก็จะได้ดูในเรื่องของการผลิตไหมครบวงจรนะคะเพราะว่าของเราเริ่มตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเพราะว่าตรงนี้จะครบวงจรและสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือที่นี่ก็คือผ้าไหมที่เราผลิตเป็นผ้าไหมที่ย้อมสีธรรมชาติแล้วก็ทอ
ครับ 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 สีธรรมชาติ
ค่ะสีธรรมชาติอย่างนี้เลยค่ะ
อย่าง ขอโทษนะครับนี่อย่างที่สวยๆในคอเนี่ยคือย้อมด้วยสีธรรมชาติ
ค่ะสีธรรมชาติที่เป็นจากเปียกไม้หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในหมู่บ้านในชุมชนแล้วเรามีปลูกเอง
อ๋อ ไม่มีสารเคมีอะไรมา
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลย พื้นนึงอย่างที่เห็นในคอเนี่ยผมถามหน่อยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ถ้าเป็นผ้าพันคอประเภทนี้นะคะจะใช้เวลาทอ2 วันนะคะ
2 วัน
ค่ะ
แต่ว่าบางตัวก็บอกว่าใช้เวลาเป็นเดือนเลยเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะแต่เพราะว่าผืนนั้นจะเป็นชิ้นใหญ่เป็นผ้าที่เราทอสำหรับการตัดเย็บเสื้อผ้าอะไรพวกนี้นะคะจะใช้เวลาหน่อยนะคะเพราะว่าการทอนี่ทอด้วยมือนะคะมันก็จะแน่น
ครับ ครับ
ผ้าจะเป็นแน่นและมันนะคะ
ทอด้วยมือทำด้วยใจ
ใช่ใช้ใจเข้าไปเต็มที่เลยนะคะ
เอาเนี่ย ใส่ใจเข้าไปเรียกได้ว่าใครที่เรียกว่าซื้อผลิตภัณฑ์ของบ้านลุงประดู่ไปเนี่ยเท่ากับว่าได้ใจ
ได้ใจของลุงประดูทั้งหมดเลยค่ะ
ลุงประดู่ไปด้วย
ค่ะ
เอาละครับวันนี้เดี๋ยวผมขอได้ใจชาวบ้านหลุงประดู่หน่อยก็แล้วกันนะครับเห็นด้านหลังเนี่ยมีเรียกว่ามีการแสดงสินค้าต่างๆมากมายมีเรื่องของโล่รางวัล
ครับมี รางวัล โอท็อป
แสดงให้เห็นว่าหมู่บ้านชุมชนของลุงประดู่เนี่ยผ้าไหมตรงเนี้ยขึ้นชื่อเป็นโอท็อประดับ 5 ดาว
5ดาว ครับรับ5ดาวเลยครับ
โอ้โหเยี่ยมมากๆเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราเดินชมด้านในกันดีกว่าครับเพราะว่าสนใจมากๆเลยครับ
ครับ
และสิ่งที่ไม่น่าเชื่อท่ามกลางบ้านลุงประดู่ครับคุณผู้ชมครับผมเจอสาวงามท่านหนึ่งครับมาดูใกล้ๆกันเลยครับว่าเธอจะสวยงามแค่ไหนครับผู้ใหญ่ครับ
ครับขออนุญาตแนะนำนะครับคุณป้าชูศรีคเดียงลำนะครับเป็นประธานกลุ่มมัดหมี่ทอผ้าไหมสีธรรมชาติจากลุงประดูนะครับผม
สวัสดีครับคุณป้าชูศรีครับ นี่นะครับคือสาวงามที่ผมได้พูดถึงเพราะว่าเธอนะครับงามด้วย รูปร่างหน้าตาและก็ชุดผ้าไหมและก็เธอยังมีตำแหน่งเป็นประธานของกลุ่มผ้าไหมที่นี่ด้วยนะครับ
ค่ะ
คุณค่าของผ้าไหมลุงประดู่เนี่ยคุณป้าชูศรีครับบอกให้เราได้รับรู้กันหน่อยว่าคุณค่าจริงๆเนี่ยมาจากไหนกว่าจะได้แต่ละผืนเนี่ยคุณค่าได้มาจากอะไรทำไมเราต้องอดทนทำกว่าจะได้ผ้ามาแต่ละผืนครับ
ก็ผ้าไหมลุงประดู่นี่ค่ะก็เป็นผ้าไหมของชาวบ้านเราเลี้ยงเองค่ะปลูกหม่อนเองแล้วก็เลี้ยงเองแล้วก็มาทอเองก็ยังทอกี่ทอก็ทอกี่บ้านอีกค่ะสีก็ยังสีธรรมชาติค่ะคือเอกลักษณ์ของเราค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวนี้ก็ เราก็กำลังทอผ้าลายหางกระรอกลายหางกระรอกนี่จะเป็นลายเอกลักษณ์ประจำจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
เรียกได้ว่าก็คือว่าผ้าไหมแต่ละผืนก็มีที่มามีความแตกต่างกัน แต่ว่าจุดเด่นของเราก็คือเราทำด้วยมือ
จ้ะ
เราไม่ได้ใช้เครื่องจักรเราไม่ใช้สีทำสีที่เป็นสารเคมี
ค่ะ จ้ะ
ซึ่งผ้าไหมของลุงประดูเนี่ยผมถามหน่อยในจังหวัดนครราชสีมาเองก็มีความแตกต่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผ้าไหมปักธงชัยก็ดี หรือว่าผ้าไหมพิมายเอง ลุงประดูเนี่ยความแตกต่างระหว่างผ้าไหมพิมายผ้าไหมปักธงชัยอยู่ตรงไหนครับ
ก็ระหว่างความแตกต่างก็คือ เป็นผ้าไหมของชาวบ้านของเราแล้วก็เราจะสาวเองเนี่ยเอามาทอก็มาทอกี่บ้าน ของปักธงชัยจะทำด้วยมือของปักธงชัยเขาจะเป็นกี่กระตุกค่ะกี่กระตุกแล้วก็ บางส่วนเขาจะใช้เครื่องจักรค่ะที่ทอผ้าของเราทอมืออย่างเดียวค่ะกี่บ้านทอมืออย่างเดียว
เรียกได้ว่าผมย้ำให้ครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับผ้าไหมลุงประดูทำด้วยมือทอด้วยใจ คุณอยากได้ใจมาที่นี่ลุงประดูครับ
เกิดจากความจัดเจนของคนท้องถิ่นทั่วแคว้นแดนไทย เกิดจากความหลากหลายในภูมิปัญญาวัฒนธรรม เกิดจากการจัดการภาครัฐบาลร่วมมือกระทำกลายเป็นขุมทองคำนำธงไตรรงค์พัดสะบัดไกล โอ ท็อป โอท็อปโอ ท็อป
สำหรับตรงนี้บรรยากาศ ศูนย์การเรียนรู้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยสำหรับป้าชูศรีที่โชว์ชุดสวยๆแล้วก็คุณค่าของความเป็นผ้าไหมให้พวกเราได้รับชมกันขอบคุณครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณความรู้เรื่องผ้าไหมด้วยสำหรับคุณพี่อัมพรขอบคุณครับ และส่วน ท่านผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่อานนท์ครับยังอยู่กับเราแน่นอนครับจุดต่อไปที่ผู้ใหญ่อานนท์จะพาเราไปชมนี่คือที่ไหนครับ
จะพาไปชมจุด เลี้ยงไหมปลูกหมอนเลี้ยงไหมนะครับ ซึ่งเป็นจุดแรกเลยนะครับ ที่จะมาเป็นผ้าไหมนะครับ เป็นจุดปลูกหมอนเลี้ยงไหมนะครับ
อ๋อเรียกได้ว่าก็คือก่อนที่เราจะมาได้ชมผ้าสวยๆเนี่ยเราไปดูขั้นตอนว่ามาจากไหนใช่ไหมฮะ
ครับผม
ไปดูตั้งแต่เป็นต้นไม้
ตั้งแต่เป็นต้นไม้เลย ตั้งแต่เป็น หนอนเลยครับ ตั้งแต่เป็นใบหม่อนเลยครับ
ครับ คุณผู้ชมครับ
ดูโรงเลี้ยงเลยครับ
กลัวหนอนหรือเปล่าฝรั่งเนี่ยเห็นหนอนแล้ววิ่งหนีแต่วันนี้ผมจะพาบุกตะลุยครับไปเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม